เมื่อวานที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวว่าทางสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตเนี่ยเข้าพบคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะครับบอกช่วยขึ้นเงินเดือนให้อบต นะครับอบตเงินเดือนน้อยเหลือเกินนะฮะทีมงานขึ้นบัญชีของอบตขึ้นมาอีกทีนึงก็ได้ครับนะฮะก็จะเห็นว่า เงินเดือน เอาว่าอบตนะอบตนะนายกเนี่ยก็ยัง สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสักสองหมื่นหกพันนะเงินเดือนสูงสุดนะของนายกกันนะ แต่ว่านายกนั้นจะต้องมีเงินรายได้ของอบตนั้นถึงห้าสิบกว่าล้านห้าสิบล้านขึ้นไปถึงจะได้ สองหมื่นหกพัน ถ้าไม่ถึงก็ลดหลั่นกันลงมาเพราะฉะนั้นก็อยู่อยู่อบตทั่วไปก็ประมาณสักสิบล้านสิบกว่าล้านก็เงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นเลยประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับทีนี้ไม่ได้ขึ้นมาสิบห้าปี ก็มาขอว่าขอปรับขึ้นทีนี้ก็มีแนวความเป็นไปได้ว่าจะได้รับการขึ้นพอจะขึ้นปั๊บฝ่ายค้านแน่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 ทำไมมาขึ้นเอาตอนนี้กำลังหาเสียงหรือเปล่าขึ้นเงินหาเสียงหรือเปล่า ไอ้ไม่ขึ้นก็ไม่ได้มาสิบห้าปีไอ้ครั้นจะขึ้นฝ่ายค้านมาดักคอว่าขึ้นหาเสียง วันนี้ไม่เฉพาะแต่ฝ่ายค้านนะฝ่ายเดียวกันนะ <laughs> ฝ่ายเดียวกันคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับจากพรรคพลังประชารัฐบอกไม่เห็นด้วยที่จะไปขึ้นเงินเดือนอบต ถ้าจะขึ้นไปขึ้นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ <laughs> เออเออถ้านายกขึ้นเดี๋ยวรวมไทยสร้างชาติจะได้คะแนนหรือเปล่าไม่รู้นะพลังประชารัฐไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้จากอบตเรามาหาเสียงกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าบอกไปขึ้นให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะผู้ใหญ่ได้ แปดพัน กำนันได้หมื่นหนึ่งน้อยน้อยไปขึ้นทางนี้ ไปขึ้นทางนี้เออเอานะ ส่วนฝ่ายค้านบอกอ่าขึ้นหาเสียงไม่ขึ้นก็ไม่ได้ไอ้ครั้นจะขึ้นคือตอนนี้คนขอก็ต้องขอตอนนี้ ที่ผ่านมาขอแล้วไม่ได้ถ้าขอตอนนี้ไม่ได้อีกแล้วมันจะได้ตอนไหนพอทำท่าจะให้ก็บอกขึ้นหาเสียง เออนะก็เข้าใจก็ดูตามข้อเท็จจริงตามเหตุตามปัจจัย นะครับ